ตลอนตลอนออนทัวร์
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้พามาดูเจ้า SK 100ครับโกเบ โอ้ยถาดล่างไม่มี ถาดปิดล่างอยู่ไหนเนาะ SK 100ตัวนี้น่าจะจบไปแล้วแหละ โทรไปหาเจ้เมื่อกี้ โทรไปหาซอมาแล้วครับ เกบอกว่า เสม็ดการยางซื้อไปแล้ว แต่ราคายังไม่รู้ว่าซื้อไปเท่าไหร่ พาพี่พรมาชมครับวันนี้ นึกว่ายังไม่ขาย ถ้ายังไม่ขายก็ว่า จะลองสักหน่อย แต่เจ๊แกบอกว่าเสม็ดการยางจัดไปแล้วครับ จัดไปเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเมื่อกี้เจ๊สายไม่ว่างครับ พอดีเดี๋ยวแกโทรมา แต่ยังไม่แน่ใจว่าจบไปที่เท่าไหร่ SK 100นะครับ ติดติ๊กเกอร์120ตัวนี้ นี่ ตัวเจ้า SK ก็จะดีหน่อย ตัวนี้รุ่นนี้จะมีที่สับ control ครับ ถนัดแบบไหนสับได้เลย จบแล้วแต่ให้ผู้ชมชมเอาก็แล้วกัน ชมเอาครับ
เหลืออยู่แค่
มาเอาอะไร
มาเป็นพื้นครับ
<laughs> เอาไปวางท่อบ่
ครับผม
โอ้ สูตรเนี่ย สูตรวางท่อครับ ใช้แผ่นพื้นเอาเลย ไม่ต้องไปเท เอ๊แปลกเนาะ SK 100นี่ มอเตอร์สวิงจะลูกใหญ่เนาะ ว้า ใหญ่เท่า160เลย TC 160เลย น่าจะใหญ่กว่าครับโอ้ ตัวนี้ใช้เครื่องอิสุครับ นี่กี่แรงเนาะ97แรงหรือเปล่า อิซูซุ รถท้องตลาดครับ ไหลง่าย อะไรไม่แพง โอ้นี่ ซีลกระบอกน่าจะเปลี่ยนใหม่ครับ
เอาไปเป็นค่าน้ำมันงานไม่รู้เอาไป ไม่เป็นเอาไปเยอะ
อ่ะมาเจอทีมงาน เสียโบ้ครับ RBF มาเอาแผ่นพื้น ไปวางท่อ
อันนี้เลย เมื่อกี้นะ ถ้าจะเอา
จบแล้วมั้งคันเนี่ย เห็นซอบอกว่าเสม็ดการยางมาเอา โทรไปเมื่อกี้พอดีสายแกเข้าคุยกันยังไม่รู้เรื่องเลย
นี่สเม็ดตรงนี้เลย
เสม็ดตรงนี้แหละ
สเม็ดสภาวดีนะ
โสภาวดีรีสอร์ท
อยู่ตรงไหน
ไม่รู้ ไอ้มอเตอร์กี่ท่อมจัง160อย่างนี้ มอเตอร์สวิง
อันนี้ มันใหญ่แต่มันไม่ค่อยทด
โอ้จะนับ อันนี้ K3V โอ้นี่น่าจะเปลี่ยนโซลินอยนี่แหละใหม่นี่ น่าจะตัวนี้แหละนี่
อันนี้ไม่มีเทอร์โบนะฮะ
นี่ เปลี่ยนหมด
เอา ไอพีเทอร์โบ
ไม่มีตัวเนี่ย บ่มีเทอร์โบก็120
อันนี้ผมเจอ120
บัตรติ๊กเกอร์อยู่วะติดติ๊กเกอร์เอา
แล้วท่านผู้ชม
มันไม่มีเทอร์โบ บ่มีโบ120
อันนี้มันเครื่องเท่าไหร่นี่
เครื่อง97เลย
ไม่รู้ไม่เห็นรหัส ถ้า CBD ก็115อันนี้ไม่ใช่ CBD มองยังไม่เห็น
ดูดิ CBD หรือเปล่า
CBD 1 100มา CBD 1เราลงไง120อ๋อในโคนี่ก็ไม่
เดี๋ยวให้พี่พรดู เมื่อรหัสกรึงเหรอ
ไม่เคย มันต้อง
เซลนอยเปลี่ยนหมดทุกตัวเลย ช่างเขามาทำใหม่แล้วนี่
มองไม่เห็นท่านผู้ชมมีแต่ คราบน้ำมันครับ
มองไม่เห็น อ๋อพี่พรเขาจะแฟนพันธ์แท้เครื่องอิสุครับ พี่พรเขาจะรู้ดีครับเครื่องตัวนี้ โรลเลอร์หกตัว
ต้องสะบืนเรียมันเอา
ไป
งานคุณโครงการ
เดี๋ยวไปดูโครงการเขาเสร็จยัง ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเอาเขาขึ้นให้ยังอ่ะ
โอเค ยังครับเดี๋ยวรอสแกนมาก่อนครับ
อ๋อ มาเอาแผ่นพื้น
ตอนนี้เครนอยู่โกดังประมาณ7 คันครับ
อันนี้เรามาอยู่โกดัง ธนาสิทธิ์ครับธนาสิทธิ์พาณิชย์
เครนที่นับได้ ไม่รู้มีกี่คันนะครับ
เป็นโกดังซ่อมครับตรงนี้
ไม่รู้ว่าเครนมีกี่คันแต่ตอนนี้เข้าอู่อยู่7
เครนเยอะมากเลยครับ
คัน
ออกงานบ้างแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เราโทรไปหาเจเมื่อกี้เจบอกว่าจบแล้วครับคันนี้ เจไอ เสม็ดการยางมาซื้อไปแล้วครับ น่าจะจบแล้ว สวัสดีครับผม